แล้ว
ตรงนี้นะ
เอาเลยพี่ตั้งไว้นั่นเลย พี่ตั้งไว้ให้นั่นเลย
พอดีเลยฮะ
พอดีเลยผมมีหน้าที่ใส่อย่างเดียว
โอเคครับ โทรศัพท์ใคร
ครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มครับ ครึ่งเวลาแรกสีเขียวกำแพงเพชรไพโรจน์โฮมโปรนำอยู่3-0สีแดง VIP นครชุม ผู้ตัดสินปานทองจันพุทธผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1อมรท่าธรรมผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2วิชาหลวงโยธา ผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันรังสรรค์ไพรสนครับ ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยสจ.กมลสิมเมืองและ ทุกทีม ที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันครับ เริ่มแล้วครับไพโรจน์โฮมโปรได้สจ.กมลสิมเมืองลงไปแล้วครับ ผู้ทำให้ฟุตบอลลีกอาวุโสของกำแพงเพชรคึกคักชัยสิทธิ์บัวทอง
หลุดไป
ชัยสิทธิ์เปิดมาเตะกองหลังเคลียร์มายิงสวนกลับไปครับอภิรัตน์กุลรัตภูมิพงศ์ บอลทั้งหมายเลข2ของฝั่ง VIP นครชุม อัมพลเปิดมาเตะ อดุลศักดิ์คูณเขียวครับ ให้กับสุรชาติรัตนอุบลออกขวามาให้กับสจ.กมลสิมเมืองสจ.กมลตักย้อนมาหน้าประตูให้กับโอ้โหแหมลูกนี้อยู่ในตำแหน่งนิดเดียว เล่นขึ้นมาใหม่ครับทางฝั่งทีม VIP นครชุม อัมพลคงสุวรรณ คู่ต่อไป
ผมลืมแล้วใครคู่ต่อไป
เดี๋ยวพี่ ผมต้องดูโปรแกรม
สากล สุริยาเลิกน้ำผลเจอกับหลังสันขอออกมาได้ก่อนครับให้กับพันตำรวจโทอดุลศักดิ์ภูลเขียว อดุลศักดิ์เปิดคอเข้ากลางไปให้กับชัยสิทธิ์บัวทองไหลทะลุออก ถึงสจ.กมลสิมเมืองไหมไม่ผ่าน วิรัตแผ่ทองครับ หมวดตุ้มมา ให้กับบุญสร้าง สากล ผู้เสน สวรรค์ไปทำฟาวสากลคำอ่านครับฟรีคิกของทางฝั่ง VIP นครชุม สากลเล่นสั้นมา เนรมิต ให้สากล มาที่บุญสร้างสว่างแผ้วจากทะลุให้สุริยาสุริยาแตะออกมา ยิงไกลครับลูกนี้เบาครับประจันวงสนุนรับไม่ได้ไหลออกขวาไป ให้พันตำรวจโทปรีดาบุญทน ฝากมาที่ชัยสิทธิ์บัวทอง เอากลางมา นพดลอรังคโพติดักไว้ได้ครับ ขอบคุณตากล้องนะครับเจเร คุณเจเรวาริน มาที่บุญสร้าง สว่างเผ่า มาให้กับเนรมิตไหลออกซ้ายไป ให้กับวิรัตแพรทอง วิรัตเปิดมาติดชัยสิทธิ์บัวทองได้อีกครั้งวิรัตล็อกรอบแล้วยิงไกลครับ อาจารย์ปล่อยออกครับไม่ตรง กรอบประตู เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งไพโรจน์โฮมโปรยังนำอยู่สกอร์3-0ครับ ยังไม่มีเพิ่มและยังไม่มีตีตื้นมาครับ อดุลศักดิ์ออกซ้ายมา ให้ถวันจันต้นถวันมาให้สมเกียรติไพรสน สมเกียรติปอดคอสไป ถึงชัยสิทธิ์บัวทอง ชัยสิทธิ์ มาที่สจกมลสิมเมือง ให้อดุลศักดิ์เปิดย้อนคืนมาให้กับสุรชาติรัตนอุบล เขากลางให้สจกมลสิมเมือง ตักย้อยไปโอ้โหกายิงเลยครับ
ถ้าซูมมากมันจะเห็นคนน้อยไม่กี่คน
เอ้า <laughs> ขว้างใส่หลังอีกเอ้า
อ้าวพรเทพ อัมพลคงสุวรรณมาให้นพดลรังคโพติ ล็อกหลบได้ไหมลูกนี้เนรมิตจ่าทะลุมาให้สากลไม่ผ่านถวันจันต้นครับ ไปแล้วสุริยาทิ่มไป ไม่ผ่านของหลังบล็อกได้ อาจารย์วงสนุนเลยรับ สบายๆเปิดขวาให้ปรีดาบุญทน สุรชาติ อดุลศักดิ์มาสจกมลสิมเมือง ออกขวาไป ให้กับพันตำรวจโทปรีดาสจฝากมาให้กับชัยสิทธิ์บัวทองไปแล้วครับ3-3มา อภิรัตน์กุลบอลไปลูกนี้ จอล็อกมาไหลแถว2ไม่มีใครโอ้โหบอกผม คิดจะมีตัวเติม
กะจะให้สจ
ชัยวัฒน์ขุนแผนออกซ้ายมาให้ถวันจันต้น
ตามแป๊บนึง
มาให้อภิรัตน์กุลมาสุริยาสกัดได้ไปถึงอัมพลคงสุวรรณ อำพลแหม่ลูกนี้ พรเทพศิลาลักษณ์เอาขวามา ให้กับบุญสร้าง เปิดลูกนี้สุริยา เอาบอลลงได้ไหมสุริยาเริ่มนำผล เข้าช้าไปครับลูกนี้ชัยวัฒน์ขุนแผน เล่นเร็วไปนะครับลูกนี้สากลคำอาจให้นพดลรังคโปตินพดล ยิงไกลข้ามคานครับลูกนี้ โอ้โห มีโอกาสจบด้วยการยิงได้เหมือนกันจังหวะนี้
เฮ้ยอันนั้น กำแพงเพชรยูไนเต็ดป่ะน่ะ
ใช่
แล้วสีขาวเอ้ย
น่ากลัวดังก็นี่
สีขาวทีมแล้วผมไม่รู้
ของลานของลาน
ของลาว
คู่ต่อไปกำแพงเพชรยูไนเต็ดพบกับของลาน จ่ายใช้ก้อยสวยมากครับตรงนี้น้ำหนักและทิศทางสมเกียรติโยกเข้าขวาสมเกียรติไพศาลไหลขวาให้กับสจกมลแต่งหนึ่งจังหวะ ยิงไกล โอ้โหเรียบร้อย สมเกียรติเข้าฮอต ลูกครับเปิดสายพานของสจกมลสิมเมือง
แฮตทริกแฮตทริก
สมเกียรติทำแฮตทริกไปแล้ว เป็น4-0ครับ
อ๋อล้ำหน้าล้ำหน้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ล้ำหน้า
ล้ำหน้า
ยกธงขอโทษที
ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้า
เป็นลูกล้ำหน้าครับ
แต่ลูกนี้แหละจะไม่ล้ำ
<laughs> ไม่ถึงสจกมลเมย บังไว้ตรงนี้ ปีดาถึงบอลก่อน ได้ครับตรงนี้ อดุลศักดิ์ลงยิงไกลครับโอ
โอ้โห้
สวยงามมากครับตรงนี้
สวยงาม
อดุลศักดิ์คูณเขียวครับ กล้องจับได้ทันพอดีเลยครับเนี่ย
<laughs>
จากคุณจเรวาริน เอาเลยครับขึ้นนำเป็น4แน่นอนเลยครับ อดุลศักดิ์ภูลเขียวหมายเลข10
เฮ้ยใครจะเอาภาพสวยๆมา
เส้นนะ
2 ขวดนะเว้ย ผมกับ2 ขวด2 ขวดภาพสวยๆอะเจ๋งเลยน่ะ โอเค ไปดูได้นะ YouTube อ่ะชัดเจน
ลูกไหนจับภาพไม่ทันก็ยึดคืนหมดทั้งลัง <laughs> เอาละครับลูกนี้หลังสันมาอดุลศักดิ์ หลังสันออกซ้ายมาให้กับสำริดทั่วมอน อาจารย์สำริด เข้ากลางมาให้กับพันตำรวจโทผู้กำกับ อดุลศักดิ์เข้ากลางมาให้สมเกียรติไพศาล ให้สั้นไปสุรชาติ สมเกียรติบ้อนมาอภิรัตน์กุล กระดกมาน้ำหนักยอดพอดี จ่ายโหทิ้งเท้า สู่เท้าจ่ายกันแม่นครับจังหวะนี้ เข้ากลางมาให้สุรชาติรัตนอุบล ตอนนี้เจเลกลัวไม่ได้หนึ่งหลังตั้งใจจับภาพเลยครับ มาแล้วครับจังหวะโต้กลับบ้างของ VIP นครชุมสุริยาเลิกนำผล สุริยาแต่ออกขวามา ไม่ผ่าน มาแล้วครับหมดน้อง รองผู้กำกับ สันติชัยภูลเขียว ออกซ้ายมา สำริดมาให้อดุลศักดิ์ภูลเขียว อดุลศักดิ์เปิดยาวไป ให้กับชัยสิทธิ์ วิรัตแพรทองโขกทิ้งออกไปครับ ลูกทุ่มของทางฝั่ง กำแพงเพชรไพโรจน์โฮมโปรครับนำอยู่ 4-0 ครึ่งเวลาหลัง คู่ที่2ครับ คู่ที่3กำลังจะลงสนามกำแพงเพชรยูไนเต็ด พบกับ คลองลานครับ
วันนี้โค้ชเสกน่าจะมาด้วย
กำแพงเพชรยูไนเต็ดเหรอ
มาน่ากลัวมาเล่นด้วย
นั่งอยู่ไหน
ไม่รู้นะในซุ้ม
เหรอ
<laughs>
กำแพงเพชรยูไนเต็ดนี่มีชื่อของ ประธานสโมสรกำแพงเพชร FC ด้วยไม่รู้วันนี้มาเปล่า ตอนนี้ปิดเลขอยู่ครับกำแพงเพชร FC เปิดอีกทีเดือนกุมภาพันธ์ กำลังจะมีสนามแห่งใหม่2สนามครับสนามซ้อม สนามอะคาเดมี่ด้วย ของกำแพงเพชร FC อดุลศักดิ์เกี่ยวบอลลงไหลไป ชัยวัฒน์ ผู้ตัดสินออกเป็นการฟาวล์เกิดขึ้นครับชัยวัฒน์ขุนแผนไปทำฟาวล์สุริยาเลิกนำผล นพดลรังคโพติครับจะเปิดลูกนี้ขึ้นมา VIP นครชุมยังตีตื้นยังไม่ได้ครับ ลูกแรกยังไม่มา นพดลรังคโพติเปิดยอดไป ไม่ผ่านสันติชัยภูลเขียวครับ อดุลศักดิ์ภูลเขียวไหลเข้ากลาง มาหน้าให้กับสมเกียรติกระชาก ไหลออกขวาให้สจกมลสิมเมืองแต่งบอลหนึ่งจังหวะสจยิงเลยครับ เอาลูกหลุดมาไม่ผ่าน
เฮ้ย โอ
อำพลคง้สุวรรณ นันทชัยแก้ววิเชียรทันไหมสกัดออกข้างมา ให้กับเนรมิตเผือกเจียมเนรมิตไหลมาให้กับบุญสร้างสว่างแพ้ว สุริยาแตะมาให้บุญสร้างโอ้โดนฉกไปได้ครับตรงนี้ ปรีดาบุญทน มาสุริชาติรัตนอุบล บอลอยู่ที่ ผู้กำกับ อดุลศักดิ์ปูนเขียวออกซ้ายมาครูสำริดสวมอ่อนอาจารย์สำริด ออกริมเส้นฝั่งซ้ายมาให้กับอภิรัตน์กุล ยังได้อยู่ครับทางฝั่งนี้ สำริดเปิดเข้าใน แม่แต่พลิกยิงแม่ติดนันทชัยแก้ววิเชียรบอลมาถึงบุญสร้างแต่หนีไป อ้าว เข้าไปแย่งฟาวครับตรงนี้ชัยวัฒน์ ขุนแผน เข้าด้านหลังฟาวฟรีคิกของ VIP นครชุม วิรัตแผ่ทองเปิดมาให้สากลคำอาจ สากลปาเต็ก ได้เปรียบให้เล่นต่อไปไหลมาให้สุริยาเลิกนำผล สุริยา แต่เข้าขวาลงยิงไกล ประจันวงสนุนรับไม่ได้ครับผู้รักษาประตู แต่เปิดออกมา เอามาถึง นพดลให้สุริยา สุริยาเปิดซ้ายไปให้สากลยิงด้วยซ้าย ไม่เข้ากรอบ
ไม่ยิงเองอะ
<laughs> ใจกว้าง
ไอ้ก็ยิงเองก็กว้างกว่า ที่กว้างกว่า
<laughs> สากลยิงซ้ำกลับไป แต่ลังสรรค์ไพศาลเคลียร์ทิ้งออกมา เปิดมาให้กับอภิรัตน์กุลรัตภูมิพงษ์เข้ากลางไป ให้อนุศักดิ์ภูลเขียวบอลอยู่ที่ สมเกียรติไพศาลครับ สมเกียรติเข้ากลางไว้
ได้เออได้
สุรชาติรัตนวลไม่ผ่านนันทชัยแก้ววิเชียรเปิดย้อนกลับมา24 24ชื่ออะไรไม่รู้
รถช้า
ไม่ใส่เบอร์ให้
เล่นกันมันจัด โต้กันนะ
24ชื่ออะไรไม่มีเบอร์รู้ใช่ไหม24สีแดงเนี่ย
44สีแดง
24 24ไม่เบอร์
ไม่รู้จักครับผมอ่ะตัวเนี้ยประตูอะ
แล้ว
ที่เป็นประตูเขาออกมาเล่น
อ๋อ
เขาออกมาเล่นไงชื่ออะไรเจเลไง
จะได้
นั่นแหละ เขาออกมาเล่น
โอ้โหสมเกียรติยิงสวนกลับโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยตะข่ายรั่ว
ตาข่ายทะลุเลยครับ
4ลูกละเกียรติ
โอ้โหสมเกียรติไพศาล
นำดาวซันโว
โอ้
ไม่เข้าไปเข้าตะข่ายรั่ว
5-0โหงานหนัก5เท่าเลยครับทั้งฝั่ง VIP นครชุม
ซ้อมไปเลย
10 ชั่วโมง
ถือเป็นการซ้อมใหญ่นะ
10 ชั่วโมง เชิญสิเลย
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่ง VIP นครชุม มาที่บุญสร้างสว่างแผ้ว บุญสร้าง มาให้กับเนรมิต เนรมิตเผือกเจียมมาให้กับบุญสร้างออกขวามาให้เจเร ไม่ถึงครับเอาเจเรทันก่อนไหม นพดลลังคโพติ นพดล เขินหลังไว้ตั้งต้นใหม่ที่อัมพลคงสุวรรณ อัมพลฝากมา ให้กับ บุญสร้างสว่างแพ้ว บุญสร้างจ่ายติด บอลล้นมาถึง นพดลรังคโพตินพดล นพดล เข้ากลางให้สากล สากลพาบอลไปเองนะครับลูกนี้โยกเข้าซ้ายไป
สวย ยิง
ยิงได้ไหมโอ้โห
เออ
มาแล้วครับ
ได้โลกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สากลคำอาจ
อืม
โอ้โหความสามารถล้วนๆเลยครับลูกนี้หมายเลข5ตีตื้นมาเป็น1-5ครับ
อืม
สากลคำอาจ
เข้าไปเหนื่อยนะเมื่อกี้เหนื่อยนะ ไหลเมื่อกี้เหนื่อยเนี่ยไปยาวอ่ะ
พาไป ต้องพาไปยิงเดียว
ลากไปยาวนะเหนื่อย
ยิงเยอะๆลูกได้เสียจะได้ไม่ทิ้งกันเยอะ
เหนื่อยแต่คุ้ม
เออก็ยังชั่วหน่อยฝน ไม่ร้อน วันนี้อากาศน่าเล่นบอล
มาที่อภิรัตน์กุลครับอรุณศักดิ์ สันติชัยภูลเขียว พอขวามาให้กับ ชัยวัฒน์ ขุนแผน ชัยสิทธิ์ฝากเข้ากลางมา ให้สจกมลสิมเมืองสจมาให้กับอภิรัตน์กุลรัฐภูมิพงษ์ไหลมา สมเกียรติเบิ้ลให้สจไม่ถึงครับโดนอัมพลคงสุวรรณตัดได้จ่ายมา
ลง
พันตำรวจโทปรีดาอ่านทางออกดักมาได้ ติดเนรมิตเนรมิตได้อีกครั้งหนึ่งเนรมิตเผือกเจียม เนรมิต เนรมิตออกขวามาให้นพดลรังคโพติบอลเข้ากลางให้สากลสากลล็อกหลบโหเกี่ยวสวยครับลูกนี้จ่ายคืนมาให้กับเนรมิตเผือกเจียม
สวย ครับครับ
ทันไหมเนรมิต
นั่นโอ้ยไม่ใจกลับโอ้ย
โอ้โห ผู้ช่วยบอลสินยกธง ลูกออกเส้นหลังไปครับ
ไม่ทัน
เริ่มเกมขึ้นมาใหม่ครับประจันวงสนุนมา ให้ อรุณศักดิ์ภูลเขียวเข้ากลางมาให้สมเกียรติไพรสน สมเกียรติจ่ายทะลุออกซ้ายมาให้กับอภิรัตน์กุลรัฐภูมิพงษ์ตาไปหนึ่งจังหวะจะได้โอ้ยิงไม่ตรงตัว พรเทพ ศิลาลักษณ์ เปิดมาให้กับบุญสร้าง สากลออกขวามา ให้กับนพดล นพดลแล้วครับปกติ ยังไปได้อยู่ครับ นพดล จ่ายทะลุออกซ้ายลึกไปไหมประจันดักไว้ทันครับสุริยาไม่ทันครับตรงนี้ บอลมาถึงอภิรัตน์กุลรัฐภูมิพงศ์ จ่ายเข้ากลางคืนไปให้กับอนุศักดิ์จ่ายทะลุมาโอ้จ่ายนี่ คลาสสิกเลยครับตรงนี้ สมเกียรติฝากไปชัยสิทธิ์ลองยิงไกลโอ้โหลูกนี้ โอ้โห เป็นมือผู้สาวตูพรเทพศิลาลักษ์
อืมอ่ะ
ใครยิงวะลืมใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์
น่าเข้าแก
อ่าใช่
เนาะ
ชัยสิทธิ์บัวทองครับยิงได้รุนแรงครับ อดีตดิวิชั่น1ทหารบกครับเนี่ย อดีตสตาฟหัวหน้าสตาฟโค้ชของแม่สอด FC ด้วยลีกภูมิภาค เป็น6-1ครับ งานหนัก ของทางฝั่ง VIP นครชุมครับ
วันนี้มี เอยมีดะเอยมีแฮตทริกสองคนนะมั้ง
สงสัย <laughs> สุริยา มาที่ เนรมิตเผือกเจียมเนรมิตมาตั้งต้นมาที่เจเรพุ่มวง เจเรเข้ากลางไปให้กับสากลคำอาจ สากลมาที่เจเรครั้งหนึ่ง เจเรเอ้าจ่ายพลาดครับลูกนี้โดนกดดันจ่ายพลาดบอลมาถึง ผู้กำกับพันตำรวจโทอดุลศักดิ์ปูดเขียว ขวาให้สจกมลสิมเมืองสจ พาบอลขึ้นไป เข้ากลางมา ให้กับชัยสิทธิ์สมเกียรติยิงแป๊กไปครับตรงนี้แม่ กาจะทำดับเบิลแฮตทริกสักหน่อย ผู้สาวขาเลาะ <laughs> ตอนนี้ VIP นครชุมโดนไพโรจน์ทองปอเลาะอยู่5ลูกครับ6ครับ6ครับ เอา6ลืมไปเพราะแดดส่องตามึนเลย
ไม่มีชัยนะ
ไปได้ไหมสุเวศเปิดมาสุเวศเมฆพัฒน์ นพดลจ่ายเข้ามา บุญซ่าอ้าวสุเมธ สุริยาเลิกนำผลออกขวามาให้กับเนรมิตเผือกเกียมยิง โดนรังสรรค์ไพศาลสกัดออกมาได้ครับ ยังได้อยู่ครับแหม่สุริยาบอลล้นมาถึงสากลคำอาจ สากล พาบอลไป วนไปหนึ่งรอบ ไม่รู้จะให้ใครออกซ้ายไปให้นพดลรังคภูติ นพดลยังไม่ไหลครับ เอาสะดุดเสียจังหวะเองโดนตัดได้ครับตรงนี้บอลเป็นของไพโรจน์โฮมโปรครับอ๋อ3-3แล้วครับตอนนี้สมเกียรติไพศาลมาให้กับชัยวัฒน์ขุนแผนไปให้สจกมลสิมเมืองสจกมล
เขียวหลังหมดเลย
มาให้กับ หลังสมเกียรติไพศาลมาให้อดุลศักดิ์ภูลเขียว เรื่องนี้
เบอร์10เนี่ยต้องจับเป็นพิเศษ
จะเป็นพิเศษเลยครับจากล้อง เจออาจจะเอาลูกนี้ลากทะลุออกมาชัยวัฒน์ โอ้โหแต่หลบ
โอ้โห
พรเทพศิลาลักษ์เอานำห่างไปเลยครับลูกนี้ เป็น7-1ครับ
โอ้ บอลหรือบาสวะเนี่ย
ชัยวัฒน์ขุนแผนครับหมายเลข7ขอบคุณครับสุดยอด เอาตั้งนี้ยื่นหัวยื่นมา หัวยื่น แล้วตรงไหนมา ต่ำสุดอ่อนนี่อ่อนนี่ก็ได้ โอ้โหตรงนี้ บุญสร้างยิงข้ามคานครับแม่ตรงนี้
เอ้ย ไอตัวนี้มันเหมือนมันทรงมันดีนะ ไอตัวเนี้ย
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรนะที่ยิงเมื่อกี้ แต่ เวลาจบไม่ดี โครงสร้างอะไรเวลาสเต็ปบอลมัน
แต่เราชมก่อน
เออชมเราชม นี่ภายนอกภายนอกเสียงภายนอก
เล่นง่ายขึ้นครับไพโรจน์โฮมโปร อดุลศักดิ์ภูลเขียว อดุลศักดิ์ ออกซ้ายมาให้กับอาจารย์สำริดทัวมอน สำริด โอ้ลูกนี้ สมเกียรติ คืนมาให้ชัยสิทธิ์แต่มาให้สมเกียรติอีกครั้งหนึ่ง มา ย้อนมาให้กับ สุรชาติรัตนอุบล ขึ้นหน้าไม่ได้
ไอ้ภูมิ ป้อนภูมิกลับหน่อยหลังนึง
<laughs> แต่เสียกินด้วยกัน <laughs> ผมกับอดุลศักดิ์สันติชัยภูเขียวครับน้องให้พี่พี่ให้น้อง เขี่ยออกมาได้ครับ วิรัตแพรทอง วิรัตเปิดมาให้กับบุญสร้างสว่างแพ้ว บุญสร้าง ไปเองแล้วลูกนี้หมายเลข19ไปแล้วครับสุเวศเมฆพัฒน์โดนสกัด ชัยสิทธิ์แตะโหน้ำหนักดีเหลือเกิน สุรชาติรัตนอุบลมาให้ชัยสิทธิ์
นิ่งกิ๊บ
มาให้สจกมลสิมเมืองครับ วันนี้ยังไม่ได้เบิกสกอร์เอาเลิกเอาชัยเพราะว่านำอยู่ 7-0 7-1 เลยครับ พันตำรวจโทอดุลศักดิ์ปาดให้กับสมเกียรติ สมเกียรติตักมาหน้าประตูให้อภิรัตน์กุล ยิงโอ้โหลูกนี้ไม่พลาดครับ
ไม่น่าเข้าเลย
สรุปว่ายิงกันครบแล้ว
2 เมตรไม่น่าเข้าเลยห่าง
หมายเลข12ครับอภิรัตน์กุลรัฐภูมิพงศ์
เอ้ย10อะ เหลือกี่นาที เหลือกี่นาที
ยังไม่รู้เลยนะ
ไปเลย ท้ายเกมเนาะ
ตาไม่นั่นพี่
ท้ายเกมครึ่งเวลาหลังคู่ที่2ครับ
25 นาที
แปดแล้วไหมเหรอ
25
เราอาจจะกดไว้หน่อยกดไว้หนึ่ง
แปดป่ะ
อ๋อ
กดไว้ล่วงหน้าหน่อยไง
มันกี่นาทีนะ
25มั้งเห็นเขาว่าจะลด
นะพอดี25พอดี
ครับแล้วก็ผู้ตัดสินปานทองจันทร์พุทธปานวินหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง คู่ที่2ผลปรากฏว่ากำแพงเพชรไพโรจน์โฮมโปร เอาชนะ ทีม VIP นครชุมไปได้เก็บ3แต้มมาได้ครับจากสมเกียรติหมายเลข2 3ประตู หมายเลข1หมายเลข21ครับชัยสิทธิ์บัวทอง1แล้วก็ชัยวัฒน์ขุนแผนหมายเลข7อีก1หมายเลข10อดุลศักดิ์ภูลเขียว1แล้วก็หมายเลข12อภิรัตน์กุลรัตภูมิพงศ์อีก1ก็ได้3แต้มไปครับพร้อมประตูบวกอีก
แต่ว่า
หลายลูกครับ
จับเป็นพิเศษเนี่ยรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ครับเชิญชมคู่ต่อไปวอร์มลงในสนามด้วยครับ ขอบคุณตากล้องนะครับคุณเจเรวาริน
เดี๋ยวมานั่งมา นี่เอาอีกแล้ววะได้อีกแล้ว
สจกมลสิมเมือง คนจัด